มาทำแซนด์วิชให้เด็กๆทานกันจ้า เตรียมส่วนผสมทุกอย่างตามนี้เลย นำไส้กรอกและปูอัดใส่ลงไปในถ้วยผสมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำสลัดลงไป ตามด้วยซอสพริกนิดหน่อย และซอสมะเขือเทศค่ะ ต่อมาก็คือผงออริกาโน่นะคะ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่มาการีนลงไป นำขนมปังลงไปปิ้งค่ะ เมื่อขนมปังปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ไส้แซนด์วิชกันค่ะ ราดด้วยมายองเนสนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ง่ายๆไหมคะ เมนูแซนด์วิช จากนั้นเราก็จัดใส่จานนะคะ ราดด้วยมายองเนสอีกนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม นำให้เด็กๆทานกันค่ะ เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะ